สวัสดีครับก็อยู่กับผมช่องไพรัต Channel ครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่ที่สวนสงฆ์วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับหลวงปู่พระมหาศิลาศิริจันโทนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นด้านหน้าวัดนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในครับผมว่า อ่าจะเข้าไปกราบไหว้นะครับข้างในก็ ติดตามรับชมครับผม ซึ่ง สวนสงฆ์วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับของหลวงปู่พระมหาศิลาศิริจันโทนะครับ อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ก็เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในครับผม พอเราเข้ามาข้างในนะครับก็ มีต้นไม้นะครับ ร่มรื่นมากนะครับผมอากาศเย็นสบายนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันครับ พอเราเข้ามาข้างในนะครับก็จะมี รูปปั้นพญานาคนะครับ นี่ครับ นี่ก็ เป็นปู่พญานาคอินทนาคานะครับ รวยรวยล้านล้านปู่พญานาคา อา คานาคานะครับ นี่นะครับ นี่เป็นภายในสำนักสงฆ์นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในครับผม
ลงได้พี่น้องเบิ่ง
ครับแม่นครับ นี่ลงลงพูดเลยครับตาเนี่ย
หลวงปู่ยังบ่หลงซื้อแล้วล่ะ เจ้ามาถวาย
พอเราเข้ามาข้างในครับก็จะมีนะครับ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ จากวัดปากน้ำด้วยนะครับ มีรูปหลวงปู่มหาศิลานะครับ ครับ มีพระพุทธรูปบูชานะครับ ให้เราได้กราบไหว้กันนะครับผม ครับ
นี่ก็สรีระธาตุมาจากวัดปากน้ำ
อืมวัดปากน้ำภาษีเจริญบ่ครับ
อืม รูปหลวงปู่เขา
อืม หลวงปู่มหาศิลา
ปลูกแผ่นมาที่ต้นกลางไปท้ายก็ได้
ครับ
ยังโยง ว่างยังลูก ว่างยังว่างยัง
ก็ภาพนะครับด้านบนนะครับ บน ฝาผนังครับ ก็จะเป็นรูปหลวงปู่พระมหาศิลาศิริจันโทนะครับ เป็นภาพขนาดใหญ่นะครับผม
ทุกวันได้เลย
ครับเดี๋ยวเราก็จะไปที่ธรรมอุทยานหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับ
ครับหลวงพี่ อันนี้เพิ่นสิสร้าง
ซึ่งกำลังก่อสร้างนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น สร้างเป็นหลวงปู่ ปู่พญานาคนะครับผม แล้วก็นี่ครับจะเป็นรูป ก็จุดที่ผมชี้นะครับ ก็จะเป็นสร้างหลวงปู่พระมหาศิลาศิริจันโทองค์ใหญ่นะครับผม ก็เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในนะครับ นี่ครับก็จะเป็นด้าน เข้าไปด้านในนะครับ ก็จะเป็นรูปของหลวงปู่นะครับ
อยู่อยู่ในห้องถามว่าขวัญเบิ่งกล้องพระเป็นลังน่ะลังพระ
ที่ทำฝาผนังนะครับผม มีรูป ปั้นของหลวงปู่ด้วยนะครับ
ถามว่า เออยกยกลังมาโลด
ชม บรรยากาศรอบๆนะครับ
อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังครับหลวงพี่เอิ้นเอิ้นเสือนหยังก่อสวนหยังครับ
ก็จะมีหลวงพี่นะครับที่
แม่นครับ
ธรรมอุทยานหลวงปู่
ที่ ดูแลนะครับ
ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลามั้งครับ
แม่
อืม
มันมีทั้งอยู่ในกล่องกับอยู่ในถาดไหม เห็นว่าถาดพระ เออถาดที่เลี้ยงไว้งามๆน่ะแล้วก็อยู่ในกล่อง กับอยู่ในกล่อง
ก็เดี๋ยวเราเข้ามาดูวัตถุมงคลนะครับของทาง ธรรมอุทยานนะครับหลวงปู่พระมหาศิลาศิริจันโทนะครับผม
บ่ทันได้จับ
ก็นี่ครับมีภายในตู้นะครับ ทางหลวงพี่ก็ พาเข้าไป รับชมนะครับผม
มีมีคนเข้ามาหลายบ่ครับหลวงพี่
บ่ทันได้จับ
ก็ วัตถุมงคลของหลวงปู่พระมหา
อ๋อนะครับผมมาถ่ายขออนุญาตถ่ายนะ
อ่าถ่ายรถบ่ทันได้จับ
ศิลานะครับก็มี อาทิเช่นนะครับผม
อืม
รุ่นพระเจ้ายี่สิบแปดพระองค์นะครับ นี่ครับ มี รุ่นอิติสุขโตบ้างนะครับบันดาลโลกเปิดโลกบันดาลทรัพย์นะครับผม
งามบ่หนุมาน
พญาเต่ามัง
งามครับงาม
กรนะครับ
อืม
ครับก็เราก็มาดูได้นะครับผมที่ทาง ธรรมอุทยานนะครับ
มีคนเข้ามาเมืองหลายบ่ครับหลวงพี่
มีให้เราได้เช่าบูชานะครับผม
ผมนี่ฮู้ผู้เดียวเป็นบ่ผมก็บ่ฮู้เลยนี่
ครับ ซึ่งธรรมอุทยานหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ
อืม
ก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ถ้าใครมาไม่ถูกครับก็ตั้ง จี พี เอส นะครับ พี่ตั้งก็เอาขึ้นไว้นี่ครับผมตามภาพครับ ครับผมนี่ก็จะเป็นเหรียญของหลวงปู่นะครับ นี่ครับ ให้เราได้เช่าบูชากันนะครับ
จกบนบาทแท้เลย
อืม
นี่หลวงปู่ให้ปั้นเด้นี่เขาหลวงปู่เลาจกออกจากบาตรมาให้ปั้น
นี่ครับ เป็นเหรียญอ่านี่ก็เป็นคำข้าวของหลวงปู่นะครับ
ของแท้เลยแล้วก็ไปตากแห้งพ่นสี
นี่ครับ คำข้าวนะครับ ครูนะครับ
แล้วก็ลงคาถาป่ะครับ
เปิดโลก
แม่น อยู่ในถาด
พระเจ้ายี่สิบแปดพระองค์เนื้อเงินเนื้ออัปปาก้า นี่ก็จะเป็นเหรียญพญาเต่านะครับรุ่นแรกนะครับ พญาเต่ามังกรนะครับเนื้อนะครับผม
ครับ
ครับผมนี่ก็จะเป็นเหรียญนะครับพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์นะครับ
แม่ครัวอยู่พุ่นครับ ไปให้แม่ครัวจัดทางพุ่นกันเลย
เป็น
จั่งย่างมากินน้ำทางพี่
สร้างเพียงยี่สิบแปดองค์เท่านั้นนะครับผม นี่ครับเป็นเนื้อตะกั่วครับด้านหน้าก็เป็นรูปของหลวงปู่นะครับผม สวยงามคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับก็ขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับผม